ใต้ฐาน อุดตะกรุดกับ ชัยนรงค์นะฮะใต้ฐานนะฮะ เนี่ยใต้ฐานเนี่ยมีตะกรุดกับ มีตะกรุดนะฮะกับอุดชัยนรงค์นะเดี๋ยวเราพลิกดูท่านดูเลยครับ ท่านดูหน้าตาพระเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ เก่ามากนะครับแกะนะฮะ นะจะเป็นเขี้ยวหรือจะเป็นน่าจะลึกกับงานะครับสีก็เข้มนะน่าจะเป็นเขี้ยว หรือเขาอะไรสักอย่างหนึ่งท่านดูเนี่ย ท่านดูนะฮะเนี่ยผมตีเป็นวัดหนังนะฮะท่านดูเลยครับ ท่านดูหน้าตาเลยครับแล้วก็ดูส่วนผสมของโลหะครับ นะท่านดูหน้าตานะมีตะกรุดดอกหนึ่งนะ อุดชันนรงค์นะท่านดูรอยสะกิดผิวนะครับ นะท่านดูตรงฐานนะครับรอยสะกิดผิวแล้วผงผุดนะท่านดูเนี่ย ผงผุดบนใต้บนฐานนะ นะท่านดูผงนะครับ นะผงเขาจะผุดนะ แล้วเป็นรอยขีดข่วนที่ สะกิดผิวโลหะนะท่านดูเลยครับ เนี่ยนี่เนื้อจัดมากนะจานยันทั้งองค์เลยนะครับ นะก้นอุดชันนรงค์ก็น่าจะตี ที่พระที่ลงชัยนรงค์ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะท่านดูเนี่ย แล้วมีตะกรุดท่านดูเนี่ย นะมีตะกรุดนะฮะ แล้วจานยันทั้งองค์ต่อเลข404องค์พรหมนะเนี่ยจานยันทั้งนั้นเลยท่าน แล้วเนี่ยจานยันเนี่ยท่านดูเนี่ย ยันบางๆเนี่ยท่านดูเนี่ยยันทั้งองค์เนี่ยยันบางๆครับท่านดูนะฮะตรงผ้าจีวรเนี่ยท่านดูเนี่ยเป็นเม็ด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 ผงครับ นะครับท่านดูนะฮะ เนี่ยเจอโคมไฟนะจริงๆถ้าเป็นแสงเพดานนะ เขาจะเข้มปึ๊กเลยนะฮะอย่างกับสีดำนะท่านดูเนี่ย เนี่ยพอเจอไฟเนื้อก็ผุดเนื้อในก็ผุดขึ้นมานะ ท่านดูนะครับ นะครับตีเป็นหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะแล้วเวลาจานยันเนี่ยจะต้องพลิกอย่างนี้นะครับ เวลานะท่านจานยันเนี่ยท่านจะพลิกอย่างนี้นะ จานยันหมดครับผมพลิกดูแล้วฮะยันทั้งนั้นเลยครับ นะจานยันนะยันทั้งนั้นเลยท่าน แล้วท่านดูเนี่ยอุดชันรงค์เก่าแล้วดูนะฮะอันนี้จิ๋วนะฮะ จิ๋วสวยมากท่านดูนะ ท่านดูนะฮะอุดก้นอุดชันรงค์นะท่านดูเนี่ย ท่านดู การสร้างท่านดูหน้าตาพระเลยครับ นะท่านดูหน้าตาพระนะฮะ เหมือนดูพระสมเด็จจะมีหน้าตาลายๆทุกองค์นะฮะ ให้สังเกตนะท่านดูเนี่ย ท่านดูปลายนิ้วเท้าเลยครับ แล้วท่านดูปลายนิ้วเท้าเนี่ยชัดเลยนะ เดี๋ยวท่านดูเนี่ยรอยสะกิดผิวนะท่านดูเนี่ย เนี่ยรอยสะกิดผิวท่านดูเนี่ย กดนะจานนะจานวนแล้วกดนะจานทั้งองค์ครับท่านนะฮะ นะครับเนี่ยจานทั้งองค์นะครับท่านดูนะ เนี่ยได้ฟรีๆลูกน้องให้มาช่วยก็เป็นผู้จัดการแบงค์นะ ท่านดูนะฮะ เนี่ยปั๊มตานะข้างหลังท่านดูนะ เขาให้มา องค์สมเด็จเจดีย์เล็กเขาให้มานั่นแฟนก็ให้เขามานะ แฟนก็พ่อแฟนก็มีขาบดีนะเนี่ยข้างวัดนะแถวนั้นนะ เขาให้เพื่อนผมมาให้ลูกน้องมาลูกน้องมาให้ผมนะ แท้ครับองค์ที่แล้วก็เจดีย์เล็กนะ ท่านดูนะครับก้นอุชนลงแล้วมีตะกรุดท่านดูนะ แล้วท่านดูตะกรุดเขาวนตะกรุดก็กดตะกรุดลงไปลูดตะกรุดก่อนนะ ลูดตะกรุดก่อนนะตะกรุดชิดข้างหมดแล้วนะฮะในรูแล้วก็เอาชันลงอุด ท่านดูผิวโลหะเลยครับ แล้วท่านดูผิวโลหะครับ แล้วเราดูเองนะเราไม่ต้องไปใครดูเราดูผิวโลหะเนี่ยราว100 ปีอ่ะท่านดูเนี่ย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะหายากนะฮะ ท่านดูดิครับ แล้วท่านดูหน้าตานะฮะเล็กๆเนี่ยนะท่านดูนี่เอาเหรียญบาทมาวางไว้ท่านดูดิครับ ยานบทคุณสวดนะครับเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะฮะ แล้วท่านดูนะอันนี้นะท่านดูเนี่ย ท่านดูเนี่ยฮะจิ๋วเลยนะท่านดูเนี่ยลึกฮะ ลึกมากนะลึกนะท่านดูเนี่ยลึกนะท่านดูเนี่ย เนื้อเขี้ยวเสือนะท่านดูจานยันนะท่านดูนะจานยันเนี่ยรอยจานยันเนี่ย นะครับท่านผู้สร้างท่านมีบุญนะท่านสร้างท่านทราบท่านต้องจานยันนะ ยังไงก็ต้องจานยันบทพุทธคุณนะ ให้เก่งวิชาใดก็ช่างก็ตามนะท่านดูเนี่ย ท่านดูการแกะพระองค์นิดเดียวท่านดูแกะยากนะยิ่งจิ๋วท่านดูนะ เนี่ยเขี้ยวเสือนะผมมองเป็นเขี้ยวเสือนะเพราะเขามีร่องเลือด แล้วร่องเลือดเกระบาดมาหลายสิบปีนะร่องเลือดเขี้ยวเสือเกท่านดูเนี่ย ท่านดูเนี่ยท่านดูเนี่ยเก่ามากเลยท่านดูเนี่ย ทำจน เนี่ยท่านดูเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเขี้ยวเสือแกะนะ ครับท่านดูนะฮะมือจับมันแทบเลยนะอยากจะ ล้างให้สะอาดท่านดูนะมีลงเครื่องยาเครื่องอะไรท่านดูนะครับ แล้วท่านดูก้นเอาของวิเศษแปะไว้นะท่านดูนะ เหมือนหลวงพ่อทาหลวงพ่อปล่อย่างเงี้ยโปะหูผงสมเด็จนะถ้าจานบนหูเหรียญด้วยนะหลวงพ่อปล่ท่านดูนะ ท่านดูท่านเก่าแค่ไหนท่านดูนะ แล้วท่านดูตัดยัน ตรงจมูกพอดีเลยท่านเห็นไหม ยัน9เส้น8ยันนะ ยันเส้นแนวนอนตัดตรงจมูกพอดีเลย เหมือนในฐานแสงมันตัดตรงลูกตาเลยสองข้างนะท่านดู แล้วจุดตรงสังกติท่านเห็นไหมเนี่ยรอยขึ้นยันทั้งนั้นครับ แล้วท่านเห็นรูจุดๆเนี่ยรอยขึ้นยันทั้งนั้นท่าน แล้วท่านดูนะฮะ ท่านดูสีท่านเนี่ย เนี่ยสีอย่างเงี้ยนะสีอยู่ที่แสงนะ อยู่ที่แสงนะท่านนะ แล้วท่านเคยเห็นหลวงพ่อเงินอย่างนี้ไหมฮะ เนี่ยท่านดูหลวงพ่อเงินดิ ผมมีเยอะนะผมศึกษาหลวงพ่อเงินมาเยอะนะอย่างนี้ไม่ค่อยเจอครับ นะรุ่นหลังก็สร้างกันนะลงอุลงอะไรนะ รุ่นปืนแตกปืนอะไรรุ่นไหนก็ลงอุนี่รุ่นเก่านะ นี่รุ่นเก่านะท่านดูนะรุ่นเก่านะท่านดูโลหะเลยครับ เขาแห้งเกือบ200 ปี150ราว100 กว่าปีท่านดูเขาแห้ง ตาเขาเป็นตาท่านดูเลยช่างคนละช่างครับ ท่านดูช่างเลยฮะท่านดูช่างนะ เนี่ยท่านดูช่างดูปากเลยฮะ นะท่านดูเนี่ยท่านดูเนี่ย ต้องตีถึงยุคท่านนะ ส่วนตัวนะผมตีถึงยุคนะอย่างเงี้ยองค์ไม่กี่ร้อยบาท นี่ก็แถมมาด้วยมั้งเนี่ยแถมมาเป็นในใส่ลังแถมมานะ แถมมาที่เป็นร้อยองค์ท่านดูเนี่ยท่านดูเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยลายสือไทยเนี่ย หนังสือไทยเนี่ยมีมาก่อนนะก่อนเขมรบายนนะเขาค้นเจอไม่นานนี่นะที่แถบยุโรปตะวันตกนะ ลายสือไทยนะแล้วก็มาเป็นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยนะจริงๆนะหนังสือไทยเนี่ย เขาสมัยก่อนเขาเรียกลายสือนะเป็นลายเส้นนะ เนี่ยอันดับแรกของโลกนะฮะ ท่านดูนะฮะหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านดูนะ หดถึงไหม นะหอหีบลอลิงวอแหวนชื่อหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาหดไหม นะเขาหดไหมเขาหดนะ พอท่านดูตรงนี้หดออกนะท่านดูได้ทั้งองค์เลยสมเด็จอะไรชุดเบญจนะ ท่านดูได้ทุกองค์เลยท่านดูหดดูสะบัดนะท่านดูเนี่ย ท่านดูความเก่าออกนะท่านดูเนี่ย ท่านดูสีก็เก่าอย่างเงี้ยท่านดูเนี่ย แล้วเนี่ยท่านดูข้างหลังนะฮะเม็ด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 เนี่ยผุดขึ้นมาผงผุดเขาผสมว่านผสมผงครับ นะสร้างผง5ประการก่อนแล้วก็มาเอาหัวกะทิมาใส่เนี่ยนะโลหะที่วิเศษสร้างเป็นวัตถุทัศน์นะท่านดูเนี่ย ท่านดูเนี่ยสวยเก็บเลยท่านดูเนี่ย นะครับ เนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะเนี่ย ผมมีอีกองค์นะ มีอีกองค์ลงนี่เหมือนกันครับลงนี่เหมือนกันครับท่านดูนะลงเหมือนกันครับ นะลงนะยันบทคุณสวดนะครับท่านดูนะฮะ ท่านดูองค์นี้นะครับ นะท่านดูนะฮะ ท่านดูฐานท่านเนี่ยเราดูฐานอย่างเงี้ยเนี่ยฐานอย่างเงี้ยสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยสุโขทัย นะศิลปะสุโขทัยดูฐานชั้นล่างเนี่ยช่างแกะก็จะแกะฐานอย่างเงี้ย ศิลปะสุโขทัยฐานชั้นล่างนะจะรับไปอีก2ฐานนะ แล้วท่านพอขึ้นมาเห็นฐานปุ๊บท่านจะเห็นเลยเพียวชะลูด หน้าดึงเหมือนหน้านางแหลม นะสุโขทัยนะครับท่านดูผงเลยครับ ท่านดูองค์นี้นะฮะท่านดูให้ดีนะ เหมือนจะมีใบโพนะท่านดูเลย นะท่านดูนะเหมือนจะมีใบโพธิ์ท่าน นะท่านดูนะเหมือนจะมีใบโพธิ์ท่านตรงนี้ นะครับท่านดูนะเหมือนจะมีใบโพธิ์ผมพลิกให้ท่านดูนะ แลดูเหมือนจะมีใบโพธิ์ท่านดูเลย ผงท่านเป็นแบบนี้นะทุกองค์ท่านสังเกตดูผงเหมือนกันหมดทุกองค์นะ ต่างกันวรรณะสีต่างกันวรรณะค่าแป้งนะมวลสารมากมวลสารน้อยนะ แล้วก็กระชุดเบญจะต่างกันที่อายุพระนะแล้วก็มวลสารที่ซุ้มกอใส่เท่าไหร่พระรอดกรองเยอะหน่อย นะกำแพงกรองนะกรองมาก สมเด็จกรองเยอะนะเยอะนะท่านดูเด้อท่านดูเด้อ ท่านดูลูกตาท่านเห็นดูลูกตาจมูกมีรูจมูกมีปาก ท่านดูเด้อเขาหดเขายุบอ่ะท่านดูเขายุบนะฮะ เขายุบแล้วเขาจมท่านผมจะพูดทุกครั้งนะเขาจมแล้วช่วยทบทวนนะนึกขึ้นได้ ท่านช่วยทบทวนนะท่านเอาพระปลอมนี่นะ เผยแพร่นะเผยแพร่นะ เป็นทีมใหญ่นะท่านทบทวนหน่อยครับบาปบุญมีจริงนะครับ ท่านดูชมพูนะผมย้ำอีกทีนะ ท่านช่วยทบทวนนะที่ท่านเผยแพร่นะฮะ พระท่านแข็งนะครับ พระท่านแข็งท่านไม่ยุบแบบนี้ท่านดูพระแท้ก็จะยุบงี้ครับท่านเคมีครับท่านดูพระแท้ก็จะยุบงี้ท่าน นะเขายุบเงี้ยแล้วซุ้มเขาเป็นแบบนี้ท่าน เขายุบเขาสะบัดอย่างเงี้ยของท่านเกนะท่านนะท่านทบทวนหน่อยผมไม่ไปยุ่ง ในกระทู้ท่านแล้วพิมพ์ว่าเฮ้ยลองทบทวนให้เก๊ผมพูดในกระทู้ผมท่านทบทวนหน่อยนะท่านเข้ามานะผมเห็นอยู่นะหน้าตาท่านนะ ท่านทบทวนหน่อยครับ นะท่านสร้างบุญเพื่อบุญบุตรหลานนะหรือท่านจะไม่สร้างบุญเพื่อบุญบุตรหลานนะครับ ท่านกำลังสร้างบาปอยู่นะท่านนะ แล้วท่านดูสีพระเลยครับ ยันเป็นร้อยยันอยู่ข้างหลังนี่นะพิสูจน์นะฮะพิสูจน์ฮะ นะท่านดูนะของคุณไปพิสูจน์นะฮะ พิสูจน์ดีๆนะฮะอย่าพิสูจน์โลเลนะท่านดูหัว ท่านดูนะรอเรือขี่รอเรือเนี่ยหัวจิกท่านดูหัวจิก พอหัวจิกเสร็จท่านดูปลายรอเรือข้างบน นะอรหังมีทุกองค์ผงท่านเป็นแบบนี้นะอรหังนะฮะ นะครับอรหังทุกองค์นะฮะพระแท้นะท่านดูเลยหัวจิกหัวจิก ท่านของท่านไม่มีนะครับของท่านไม่มีท่านแข็งท่านเป็นเคมีครับ ท่านเป็นพระเป็นเม็ดผงเม็ดไม่ได้เม็ดผงเม็ดที่เป็นเคมี ผสมปูนนะจมอยู่ในองค์พระ เม็ดแท้นะเขาจะต้องเป็นละอองเม็ดผุดขึ้นมาจากข้างในผิวเหมือนเพาะชำต้นไม้ผุดขึ้นมา ของท่านคนวนนะเก๊ครับ เก๊ครับคุณท่าน ทบทวนนะท่านพยายามสร้างท่านว่าเป็น มีทุกอย่างนะฮะมีใบอะไรต่ออะไรทุกอย่างท่านเก๊ครับ และเรียนท่านนะฮะบุญบาปมีจริง เก๊คือเก๊ครับท่าน และเก๊นี่เก๊ทั้งหลังนะ56 ปีนะชื่อนามสกุลผมเป็นประกันเลยนะ ถ้าผมพูดผิดนะฮะ ผมเลิกไลฟ์พระเลยนะฮะท่านลองทบทวนหน่อยครับ เรามั่นใจเราดื้อเพราะเราเป็นเรื่องจริงอะท่าน นะท่านเก๊แล้วท่านยังรั้นนะไม่ได้ดื้อท่านรั้นนะครับท่านนะ ช่วยทบทวนหน่อยนะครับท่านดูนะฮะ เนี่ยพระแท้ก็จะแบบเนี้ยท่านนะท่านดูนะ เนี่ยท่านดูนะพระแท้ก็จะสวยทุกองค์ในองค์นี้เนี่ยองค์นี้เขาให้มาด้วยกันเนี่ยท่านดูเนี่ย ท่านให้มาด้วยกันลูกน้องเนี่ยท่าน นี่ท่านดูเนี่ยท่านดูเนี่ย นี่แกะพิเศษนะท่านดูฐานท่าน3ชั้นเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านนะ ท่านดูฐานชั้นกลางนะครับ นะฮะฐานชั้นกลางนี่มีอีกชั้นหนึ่งยกขึ้นมาแล้วดูฐานชั้นบนสุดเนี่ย มีเป็นเส้นสีสัตนาลัยนะแล้วดูฐานชั้นล่างไง มีเนื้อนูนขึ้นมากลางฐานนะฮะ ท่านดูนะแล้วหัวไหล่ท่านเนี่ยมีเป็นมิติหลายหลายระบบนะหลายขั้นตอนนะหัวไหล่ท่านดูนะ ครับอย่างนี้ครับ ขาบดีนะขาบดีข้างวัดนะฮะ นะให้ลูกสาวมาทำงานกับโป้ยเสียนะ คุณชัยทัศน์เตชะไพบูลย์แล้วลูกน้องผมนี่นะ ก็เขาชอบกันนะเขาอยู่ด้วยกัน เขาให้ผมมานะ ให้เพราะว่าเราช่วยเขานะช่วยเป็นผู้จัดการธนาคารนะ เนี่ยแหล่งที่มาดีครับเนี่ยผงท่านเป็นแบบนี้ครับ ผงท่านเป็นแบบนี้ครับนะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ผงท่านเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดูพระแท้เลยครับสมเด็จสร้างหรือเปล่านะผงนะผงนะ เป็นผงครับซุ้มกอผงนะท่านดูนะ ท่านดูซุ้มกอผงเลยครับผงแท้นะ เครื่องทรงไม่ได้ธรรมดานะเห็นเรียบๆอย่างเงี้ยนะดูให้ดีนะฮะ ดูให้ดีนะฮะ ริ้วรอยต่างๆเหมือนใน รังผึ้งนะฮะดูผิวให้ดีนะเหมือนรังผึ้งอะลวดลายนะ ละเอียดระยิบเหมือนรังผึ้งนะท่านดูนะ นี่ดูผงสมเด็จเลยครับ นะครับไปตรงไหนก็เจอนะไปตรงไหนก็เจอนะสวดนะฮะ <coughs> บทพุทธคุณเนี่ย สวดฮะ ท่านดูองค์นี้นะครับโอ้โหนะ ท่านเห็นท่านดูฟองนะครับ นะเขาจะเกิดฟองขึ้นมาพดด้วงเก้าตรานะที่มานี่ยิ่งกับพดด้วงเก้าตราเพราะว่าเขาเป็นฟองท่าน นะตาโอ้โหท่านดูตาเลยฮะ ดูตาให้ดีเดี๋ยวผมหงายท่านดูนะเปิดฝานะท่านดูนะ ท่านดูตาท่านนี่ฮะ นะถ้าดูตานะผมกำลังใช้มือเดียวนะแกะให้ท่านดูนะไม่โดนท่านเลยนะฮะ ไม่โดนเลยนะท่านดูนะเป็นฟองครับ นะท่านดูตานะการแกะตานะท่านดูการแกะตาท่านดูเส้นตานะฮะ ท่านดูเส้นตาข้างล่างนะฮะ ท่านดูเส้นตาเลยครับ นะท่านดูเส้นตาท่านเนี่ย นะท่านเห็นเส้นตาไหมฮะ เส้นตาข้างล่างนะท่านดู แล้วท่านดูนะฮะตามซอกต่างๆก็จะผุดขึ้นมาเป็นฟองเหมือนฟองเต้าหู้ เหมือนน้ำจิ้มเป็ดน้ำจิ้มเป็ดย่างอะไรเนี่ยที่เสียแล้วเป็นฟองอ่ะเขาเป็นฟองอย่างนี้ครับเนี่ยฮะท่านดูเนี่ย เป็นฟองทั้งองค์เลยท่านดูเนี่ย เป็นฟองเป็นก้อนใหญ่ๆก็ตามซอกแล้วผิวท่านเนี่ยเป็นเม็ดฟองทั้งนั้นเลยท่าน นะท่านดูเนี่ยท่านดูเม็ดฟองเลยครับ นะเป็นบุญนะฮะเราได้ศึกษาท่านดูเป็นเม็ดฟองท่านดูเนี่ยทั้งนั้นนะโลหะก็จะเป็นเม็ดฟองครับ เขาไม่ได้เอาเหรียญตังดงตังแดงในกระเป๋ามาสร้างนะ เป็นเม็ดทองท่าน ผมดูท่านนะท่านเข้าใจไม่เท่าไหร่นะ ท่านไม่เข้าใจท่านเข้าใจไม่เท่าไหร่ท่าน นะที่สอนลูกสอนหลานผิดช่วยทบทวนหน่อยครับ นะ เราต้องแก้ไขนะศาสนาเรา นะครับ ท่านดูนะฮะเราพูดไม่เก่งนะเราพูดไม่ค่อยเก่งเราพูดตามความรู้เราเนี่ยพระเป็นยังไงเราพูดเราเห็นพระพยอมสมัยก่อนเนี่ยพูดเก่งครับ ยุคเมื่อ 20-30 ปีก่อนก็พูดเก่งจะมี วัฏจักรนะฮะ วัฏจักรเดี๋ยวจะมีคนพูดเก่งๆนะ เก่งๆขึ้นมาพูดแล้วก็ดังเป็นพักแล้วก็เงียบนะฮะ เหมือนพระพยอมสมัยก่อนนั่นเห็นไหมพูดเก่งนะฮะ เก่งนะพูดเฮพูดให้สะใจนะ เช่นกันนะปัจจุบันก็เช่นกันนะฮะ ศาสนาคืออะไรศาสนาสอนให้คน มีสันติสุขนะทั่วโลกนะ ทั่วจุลภพจักรภพนะฮะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสงบสุขสันติสุขนะเป็นเทวะองค์การนะเท่านั้นเองครับ ทุกอย่างเป็นสิ่งปรุงแต่งนะฮะเป็นยุคทุกสมัยสิ่งปรุงแต่งนะท่านดูเลย ท่านดูจะสวยไหมฮะดูตาท่านเนี่ย คดด้วงก้าวตรานะฮะเพิ่งเห็นองค์แรกนะท่าน เขาวิเศษตรงที่เขาเป็นเม็ดฟองนะท่านดูเม็ดฟองแล้วขึ้นมาครับ เป็นเม็ดเหมือน น้ำจิ้มเป็ดนะราดเป็ดเขาเสียเขาเป็นฟองลอยท่านดูเม็ดฟองนะครับ เขาเป็นเม็ดฟองอย่างนี้ทั้งองค์ครับท่านละจานยันทั้งองค์นะ ท่านดูเม็ดฟองนะขยายรูปดูครับ นะดูตาในส่องเข้าจังหวะดีๆท่านดูตาท่านเนี่ย ตาทรงพระเมตตาจมูกโด่งริมฝีปากสวย ฟองเป็นฟองทั้งองค์โลหะเป็นฟองท่านลองคิดดูครับ นะทุกท่านมีความสุขนะครับ